คุณเคยสงสัยไหมครับว่าใบผักสีเขียวช่วยล้างพิษในร่างกายได้อย่างไร คลอโรฟิลล์ในผักใบเขียวมีโครงสร้างเหมือนฮีมในเลือดมนุษย์ แต่มีแมกนีเซียมอยู่ตรงกลาง ซึ่งช่วยจับสารพิษบางชนิด และช่วยกระตุ้นการทำงานของตับ งานวิจัยหลายชิ้น รวมถึงงานในวารสาร Nutrition Reviews ระบุว่าการบริโภคผักใบเขียวเพิ่มเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยขับสารพิษที่ละลายในไขมัน การทดลองในสัตว์พบว่าคลอโรฟิลล์ลดการดูดซึมสารพิษ เช่นอะฟลาท็อกซิน ได้ถึงร้อยละ 55 ทางจิตวิทยา การเห็นผักสีเขียวมากขึ้นในมื้ออาหาร เชื่อมโยงกับพฤติกรรมการเลือกกินที่ดีขึ้น และความรู้สึกมีสุขภาพ ประวัติศาสตร์การใช้ผักใบเขียวเพื่อบำบัด กลับไปถึงแพทย์โบราณที่เชื่อในพลังฟื้นฟูของพืชสีเขียว ในชีวิตประจำวัน เพิ่มผักคะน้า ผักโขม หรือผักสลัดครึ่งจานต่อมื้อ สามารถช่วยให้ระดับสารพิษในร่างกายลดลงตามการศึกษาเชิงสังเกต ดังนั้นควรเลือกกินสดหรือปั่น เพราะความร้อนทำลายคลอโรฟิลล์บ้าง แต่ยังได้ใยอาหารและวิตามินอยู่นะครับ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ